ครับผมนะครับสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่และพี่น้องที่สนใจ ในเรื่องการทำเกษตรนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับระบบ อัจฉริยะนะครับใน สวนนะครับระบบอัจฉริยะในสวนเนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่ทำให้ สวนเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพนะครับในการ ควบคุมนะครับการเจริญเติบโตของพืชผักนะครับที่ผมทำอยู่นะครับเนาะนะครับก็เมื่อกี้นะครับโซนที่2นะครับผมปลูกพริกนะครับโซนที่2ผมปลูกพริกในโรงเรือนนะครับโซนนี้นะ เขาก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผมตั้งค่าความชื้นนะครับไว้ที่60นะครับพอดีแดดมันร้อนจัดนะครับ แดดร้อนมากนะครับแล้วก็เลยค่าความชื้นก็เลยลดลงนะครับระบบก็เลยทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูว่าเขาทำงานยังไงนะตอนนี้ผมก็ตั้งเป็นมือถือไว้นะครับก็เปิดระบบไว้ทุกอย่างนะครับลงออนไลน์ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็เขาจะส่ง ค่านะครับ สั่งงานนะครับมายังที่ปั๊มนะครับแล้วก็ solenoid นะครับมายังที่ปั๊มแล้วก็ solenoid นะครับตอนนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่นะครับผมให้ความชื้นอยู่นะครับ ก็เลยนะครับอยากให้รู้ถึง ระบบนะครับว่ามันทำงานกันยังไงนะครับอันนี้เอาแค่ ความชื้นมันในดินที่เราตั้งไว้นะครับไม่ได้ตามค่ามาตรฐานที่เราต้องการนะครับระบบก็จะทำงานนะครับ โดยสั่งงานนะครับมาที่ solenoid นะครับเปิด solenoid นะครับแล้วมาเปิดปั๊มนะครับน้ำก็จะวิ่งไปตามท่อโดยอัตโนมัตินะครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบอัจฉริยะนะครับที่สวนเรา พร้อมที่จะให้ทุกๆท่านนะครับเข้ามาศึกษาดูงานทุกๆหน่วยงานนะครับเข้าพากลุ่มเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานนะครับเนาะ มีคนบอกว่าถ้ารดน้ำกลางวันมันจะร้อนนะครับแต่ที่นี่ถังมันอยู่ในร่มนะครับ ถังน้ำนี่มันอยู่ในร่มแล้วก็ไม่ใช่เป็นถังขนาดใหญ่ตัวนี้บรรจุแค่ 2,000 ลิตรนะครับ 2,000 ลิตร น้ำเนี่ยจะทำงานอยู่อัตโนมัติตลอดนะครับถ้าน้ำลดมันก็จะเติมของมันโดยอัตโนมัตินะครับ ในนี้ผมจะผสมทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะแน่นอนผสมไว้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ว่าเราจะเติม ให้ปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยเราก็มาเติมในนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักมูลสัตว์นะครับหรือว่าน้ำหมักต่างๆนะครับเติมไว้ในนี้ได้เลยนะครับแม้กระทั่งน้ำหมักไล่แมลงนะครับ นี่ฮะก็จะไปนะครับไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นโซนที่2นะครับโซนที่2นะครับ ผมตั้งค่าความชื้นไว้ที่60นะครับแล้วทีนี้ค่าความชื้นในดินอ่ะมันลดลงนะครับมันต่ำกว่า60มันก็เลยทำงานนะครับนี่นะ เป็นพริกนะครับเป็นพริกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีออเดอร์สั่งพริกแน่นอนแล้วนะครับวันละ20กิโลอย่างน้อยนะครับวันละ20กิโลนะครับก็เลยปลูกพริกส่งให้นะครับพริกออร์แกนิกนะครับราคาไม่แพงครับกิโลละ200บาทเองนะครับ นี่ฮะระบบก็ทำงานนะครับนะฮะ เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์นะฮะก็ทำงานกันนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมจะเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเรื่องว่าเอ้ยแดดร้อนจัดขนาดนี้ไม่มีคนอยู่สวนไม่มีคนคอยเปิด วาล์วน้ำเปิดอะไรรดน้ำให้นะครับตอนนี้ไม่ห่วงแล้วนะครับนี่คือข้อดีของ การได้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาพัฒนาเรื่องฟาร์มอัจฉริยะนะครับนะฮะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทีมงานอาจารย์ อ้อมนะครับหรือว่าทีมงานอาจารย์จากมมส.นะครับทุกๆท่านนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์มองเห็นความสำคัญนะครับในการใช้ระบบอัจฉริยะในแปลง นะครับและเพื่อเป็นการสาธิตให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและบุคคลเกษตร ที่สนใจกันในการทำเกษตรกรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เพิ่มผลผลิต และทำให้ผลผลิตเรามีคุณภาพสูงขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่ง น้ำหมักชีวภาพนะครับที่เราใส่ลงไปพอเพียงพอต่อความต้องการของพืชนะครับสองความชื้นในดินนะครับ รากพืชจะไม่ร้อนความชื้นที่พืชต้องการเนี่ยมันก็จะอยู่ในค่ามาตรฐานของแต่ละของพืชแต่ละชนิดนะครับนะฮะอันนี้คือข้อดีนะครับสองครับ แล้วอีกข้ออีกต่อไปก็คือ ผลผลิตได้ตรงตามมาตรฐาน ผลผลิตออกตามเป้านะครับ บางครั้งเนี่ยเราลดน้ำไม่ถึงให้น้ำไม่ทั่วถึงเนี่ย มันก็อาจจะโตช้าลงนะครับต้นก็จะแค่แกนนะครับแล้วผมจะพลิกสองอันเนี้ยนะผมก็จะทำวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการที่เราใช้ระบบอัจฉริยะเข้ามาช่วยนะฮะแล้วมันจะ ทำให้พืชโตเร็วขนาดไหนนะครับออกผลเร็วขนาดไหนแล้วก็ต้นใหญ่นะครับสวยงามขนาดไหนคอยดูติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็จะเอาระบบตัวนี้ มาให้ดูกันอันนี้แค่ ค่าความชื้นไม่ได้มาตรฐานตามความต้องการของตัวเรานะครับของเจ้าของสวนของผมนี่แหละเอาพูดง่ายๆนะครับ ก็เลยตั้งไว้ที่ค่า60นะครับพอค่าความชื้นไม่ถึงมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติพอค่าความชื้น ที่วัดอยู่ในดินนะครับมันได้60ตามที่เราต้องการมันก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับนะฮะตอนนี้มันก็ยังไม่ได้นะครับเนาะนะฮะถ้าจะถ่ายไปมันก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ถ้าหน่วยงานไหนสนใจนะครับ ระบบอัจฉริยะนะครับ ที่จะพากลุ่มเกษตรกรนะครับ เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ มันไม่ได้มีแต่เฉพาะไอ้ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ มันมี ทำได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ต้องเข้ามาดูเข้ามาศึกษากันนะครับนะฮะเข้ามาดูเข้ามาศึกษากันนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานอาจารย์ก็ลงไว้2ที่นะครับ ที่หนึ่งที่แรกนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับสวนเพียรธรรมบำรุงสุขนี่แหละครับนะฮะ และจุดที่2ครับอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับไร่รวมพลังนะครับใครอยู่โซนใกล้โซนไหนก็ไปโซนนั้นนะครับ ไปศึกษาดูงานได้นะครับผมนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะให้ดู step อื่นๆของระบบอัจฉริยะที่เขาทำงานต่อไปนะครับ ว่าทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ ครับผมแล้วทีนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ